เศษส่วนนะลูกนะก็คือจำนวนที่มันถูกเขียนในรูปของ a ส่วน b
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เครื่องหมายส่วนตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับเครื่องหมายหารตัวเนี้ยนะครับนะโดยตัวส่วนเนี้ยก็ทำหน้าที่เป็นตัวหารนะ ตัวเศษก็ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งตัวเศษก็ทำหน้าที่เป็นตัวตั้ง
B ตัวนั้นมันเป็นตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทีนี้ตามกฎของคณิตศาสตร์เนี่ยเขาห้ามไม่ให้ตัวหารเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว b ตัวเนี้ยก็เลยห้ามเป็นศูนย์ครับ นะถ้าเป็นศูนย์เนี่ยถ้าตัวหารเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้ นะ อันนี้เติมไปด้วยถ้าตัวหารเป็นศูนย์จะหาค่าไม่ได้ เขาถึงต้องห้ามไว้
แต่ถ้าเป็นหนึ่งก็ได้
ตัวหารเขาห้ามเป็นศูนย์ถ้าตัวหารเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้เขาถึงต้องห้ามเอาไว้ นะครับ
เช่นศูนย์หารศูนย์ก็จะหาค่าไม่ได้
ทีนี้มาดูครับ ชนิดของเศษส่วนถ้าเป็นเศษส่วนแท้เนี่ยตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน เศษส่วนแท้นะ ตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน เศษเกิน เศษเกิน
เป็นตัวส่วนนี้มากกว่าตัวเศษตัวเศษมากกว่าตัวส่วนหรือไม่
เศษ อะไรนะ ไม่ใช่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 เดี๋ยวอย่าพูดอย่างนั้นคำว่า เศษเกินเนี่ยนะครับ ตัวเศษมันจะไม่น้อยกว่าตัวส่วนครับ ไม่น้อยกว่าเท่ากันก็ได้ เห็นป่ะ เศษเกินเนี่ยเศษจะไม่น้อยไปกว่าส่วน เศษจะไม่น้อยกว่าส่วน เท่ากันก็ได้ครับ หรือมากกว่าก็ได้เศษมากกว่าส่วนก็ได้ เห็นนะ เศษเกิน เศษส่วนจำนวนคละคละแปลว่าปะปนไง คละกันก็คือปะปนกัน เศษส่วนจำนวนคละมันก็จะมีทั้งจำนวนเต็มปะปนอยู่กับเศษส่วนเนี่ยอย่าง2เศษ5ส่วน8เนี่ยจำนวนเต็ม2ปะปนอยู่กับ5ส่วน8เนี่ย ตรงนี้จำนวนเต็มปะปนอยู่กับเศษส่วนถึงได้เรียกว่าคละ เห็นไหมคละคละคือการปะปนกัน เช่นแม่ค้าซื้อส้มเกรดดีมาเลยเกรดแบบสุดยอดมาเลย กับซื้อส้มเกรด รองลงมาเอามาคละกันเอามาปนกัน เพื่อจะขายให้ได้ต้นทุนถูกลงแบบนั้นนะ เศษส่วนอย่างต่ำ หมายถึง มันตัดทอนไม่ได้อีกแล้ว
แต่ทำไม่ได้นะ
เกิดมาจาก เกิดมาจากหรมของเศษกับส่วนเนี่ยเป็นหนึ่งเนี่ยหรมของ4กับ9อย่างเงี้ยลองหาหรมดิเนี่ย
หนึ่ง
มันได้หนึ่งอย่างเดียวเลยใช่ป่ะมีแต่หนึ่งเท่านั้นที่หารได้ ถ้าเอาหนึ่งหารไปมันก็ได้เท่าเดิมใช่ป่ะอย่างเงี้ยนะเศษส่วนอย่างต่ำหรมของเศษกับส่วนจะเป็นหนึ่ง นะ ตรงนี้สำคัญนะอย่านึกว่าไม่สำคัญนะ สำคัญนะครับนะ พอเราเรียนในระดับที่สูงขึ้นบางทีโจทย์พูดมาแบบนี้หรมของเศษกับส่วนเท่ากับหนึ่งอย่างเงี้ย บางคนยังนึกไม่ออกเลยว่าอ๋อนี่เขาหมายถึงเศษส่วนอย่างต่ำแต่ถ้าบางคนเนี่ยถูกสอนมาแบบนี้ก็จะรู้แล้วอ๋อ เขาหมายถึงเศษส่วนอย่างต่ำนะ เนี่ย12กับ25อย่างเงี้ย เลขที่ตัด 12ได้มีตั้งเยอะแยะ
หนึ่ง
เลขที่ตัด
สามสี่
25ได้ก็มีใช่ป่ะแต่เลขที่ตัดได้ทั้ง12ทั้ง25ไม่มีครับนอกจากหนึ่ง นึกออกป่ะ ไม่มีเลขตัวไหนเลยถ้านอกเหนือจากหนึ่งไม่มีแล้วที่จะตัดได้ทั้ง12ทั้ง25ไม่มีเลย อย่างเงี้ยก็เรียกว่าหรมของ12กับ25เป็นหนึ่ง ดังนั้น12ส่วน25เนี่ยจึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโอเคนะ งั้นถ้าไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรมของเศษกับส่วนก็ต้องไม่เป็นหนึ่ง โอเคนะอย่างเช่น8ส่วน12อย่างเงี้ย เอา8กับ12ไปหาหรมอย่างเงี้ยได้4ใช่ไหมล่ะ
เป็นสี่
4 2 8 4 3 12ใช่ไหมครับดังนั้นพอตัดด้วย4ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2ส่วน3เนี่ย2ส่วน3เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ของ8ส่วน12นะ เนี่ยถ้าหรม ของ2กับ3ตอนนี้เป็น1งั้น2ส่วน3จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่หรมของ8กับ12มันเป็น4มันไม่เป็น1เพราะฉะนั้น8ส่วน12จึงไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะแต่8ส่วน12กับ2ส่วน3เนี่ยค่ามันเท่ากัน สับสนไหมครับ15ส่วน25หรม ของ15กับ25มันเป็น5เพราะฉะนั้น ในเมื่อหรมมันไม่เป็น1ก็แปลว่ามันไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำสามารถตัดด้วย5ได้ถ้าเราเอาหรมไปตัดมันมันจะกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำทันทีเลย ลอง15ตัดด้วย5สิ ก็จะได้3 25ตัดด้วย5ก็จะได้5เนี่ย3ส่วน5จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำสรุป15ส่วน25กับ3ส่วน5น่ะมีค่าเท่ากัน แต่ตอนที่เป็น3ส่วน5เนี่ยคือตอนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะหรมของ3กับ5เป็น1แต่ตอนที่เป็นตัวนี้ ไม่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเห็นนะครับเพราะหรม
แต่ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเลยมันไม่สูงกว่า ถ้าเราตอบ
ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นศูนย์จุดเนี่ยนั่นคือตอบเป็นทศนิยมใช่ไหมครับ
หมายถึงถ้าเรา หรือถ้าเรายังไม่ถ้าเราตอบเป็นแบบเศษส่วน เศษส่วนยังไม่ได้แปลงเป็นเศษส่วนต่างๆมันจะได้กี่คะแนนไม่กี่
อ๋อ ก็แล้วแต่คุณครูแต่ละคนเนาะแล้วแต่ครูแต่ละคนแต่เวลาที่เราทำโจทย์ที่โรงเรียนเนี่ยครับคุณครูเขาก็จะให้เราตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้ว เออ
มีคนที่ไม่ได้ทำ
อืม
ส่วนเลยก็
อืมอืม นะ อ่ะโอเค มาดูคำถามข้อแรก
เสร็จแล้ว
ข้อใดเป็นเศษส่วนแท้ ถ้าเศษส่วนแท้ ถ้าเศษส่วนแท้ เศษต้องเป็นยังไงกว่าส่วน
เศษส่วน เศษต้องน้อยกว่าส่วน
เศษต้องน้อยกว่าส่วนไปเจอในข้อไหน สาม
Let's go.
เจ้าเนี่ย เอเศษก็น้อยกว่าส่วนนี่ทำไมไม่ใช่เศษส่วนแท้ล่ะ ทำไมเจ้านี้ทำไมข้อหนึ่งไม่ใช่
มันมาจากเศษหนึ่ง
ตัวเนี้ยแท้ที่จริงแล้วมันคือ17/5เห็นไหมครับเศษมันมากกว่าส่วนซะอีกโอเคไหม โอเคนะ มาดูต่อไป ข้อ2ครับเศษส่วนข้อใดเป็นเศษส่วนแท้ทุกจำนวนเป็นเศษส่วนแท้หมด เจอตัวนี้เนี่ยตัดข้อ2ทิ้งได้เลยเนี่ยเจอตัวนี้นะตัดข้อ2ทิ้งได้เลย ข้อ2ไม่ใช่ละ อันนี้เจอตัวนี้ก็ตัดตัวนี้ทิ้งละ โอเค นะ อย่างข้อนี้ก็เจอตัวนี้ก็ตัดตัวนี้เจอตัวนี้ก็ตัดข้อ4ทิ้งได้แล้วโอเคป่ะ